สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี FC ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่น้องเดือนนะจ้า เมื่อนี้พี่น้องเอ้ย <coughs> สบายดีปะลุงดูลูก สบายดีปะลุง เฮ็ดหยัง เฮ็ดสะคอโอ้ไฟสบายดีปะลุงก่อน
สบายดีปะลูกแน่
นะ ก็อยากกินหมู
กินอิ่มเลยนะ
เมื่อนี้พี่น้องเอ้ยแม่น้องเดือนกาครั้งแรกในชีวิต
<laughs> สั่งของ
สั่งของใน TikTok พี่น้องเอ้ย บ่ฮู้ว่ามันสิเป็นจังไดมันสิส่งแบบว่า
ส่ง
เฮาสั่งบ่ นี่พี่น้อง เหมือนแกะเดี๋ยวสิมาแกะให้เบิ่ง เบิ่งมา
ใช้
กรุณาถ่ายวิดีโอขณะเปิดกล่องพัสดุนะ
อืม
โดยไม่ตัดต่อเพื่อเป็นหลักฐานในกรณีขอ หยังเคลมสินค้า
ของ ขอเคลมสินค้าก็คือส่งกลับอะเนาะ
เดี๋ยวอันสิแกะให้เบิ่งเด้อพี่น้อง
ลุ้นกันแม่น้องเดือนสั่งอิหยังจะสั่งอิหยังเฮ้ย ข้อยสั่งแล้วอย่าหายข้อยเด้อข้อยบอกไว้ก่อนเด้อจะสั่งหยังเจ้าจั่งบ่เห็นบอกข้อย ข้อยสั่งแล้วอย่าหายข้อย เนาะพี่น้อง สั่งอิหยังก็บ่ได้บอกกันเลย
จ้องจ้องจ้องเสือของเสียหาย
เขาโทรมา หึ
มันคืออะไร ได้ของแถมนำใด
โอ้ โอ้ จะสั่งอิหยังเอ่ย ถึง แนวกินบ่นี่นะ
แนวกิน
เออสั่งแนวกินมาเนาะ
มันคือถือแท้
หึ
มันคือถือแท้
ก็ดีแต่ว่ามันถูกนะ
มาอะไรสิแก้ให้ เดี๋ยวแม่ไปอาจารย์มาถ้าเบิ่งถ้าเบิ่งเดี๋ยวอาจารย์มาก่อน
<laughs> พี่น้องเอ้ยพูดพูด ตื่นเต้นเด้อพี่น้องเอ้ยเอออยู่ไทยนี่ง่ายสะดวกสบายเนาะเฮ้ย สั่งเอาแป๊บเดียวหนึ่งเนาะจะสั่งให้บ่ได้ก็ ว่านนี่บ่ อันพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวอัน สั่งครั้งแรกพี่น้องเอ้ยเห็นมันดังใน TikTok
เปลี่ยนไปแต่ใดก็เห็น
เรื่อยไปเรื่อยก็เห็นเรื่อยไปเรื่อยก็เห็น
โอ้ยบ่เห็นก็ควงแล้วพี่น้องเอ้ยไปติดตามเขาโพด ไปติดตามเขาไปเบิ่งเขาผัดบ่อยากให้มันเห็นมันก็ บ้าเท่านั้นแหล
บ่ติดตามก็เห็น้มันขึ้นหน้าฟีดแห้งใน
ว
TikTok
คืออยู่ มา
เชื่อมึงเลยเอากินมึงเลยลูก หอมพอลองเดือน
อืม
หมากมี่พี่น้อง เปิดห้องขนุนบอก
อืม
หมากมี่พี่น้อง
หมากขนุน อื มันก็ คุยตำบักหุ่งเจ้าได้บ่จักเฮ้ยมันกรอบ
อ๋อมันคือมีแต่กล้วย จะบอกว่าเก้าชนิด
มีแต่กล้วยบ่
กินดีตัว
ก็คืออัน
บัดนู
สองถุงพี่น้องก็ได้แถมมาหนึ่ง ราคา49 บาทแม่น้องเดือนเก็บปลายทางพี่น้องเลย
พี่น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยว เบิ่งลูก เท่ให้เบิ่ง แม่น้องเดือนซื้อโปร หนึ่งแถมหนึ่งพี่น้องเลยนี่
กิน
เปิดว่ามีเก้าชนิดเดี๋ยวสินับเบิ่งมีจักชนิดหนึ่งอันนี้คืออันเอียงของน้องเดือน
นี่คือ
หลากบัวบ่
หลากบัว
มันต้นได้นี่แม่
นี่นาสิเป็นอันมันฝรั่งโอ๊ยลูกอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด
ปงลงลูก
นี่
เออปงอ่ะ
อันนี้นาสิเป็นมันฝรั่ง
นี่บนนี่
น้องดาก็บ่เคยกินจักเทื่อพี่น้องเอ้ยเกิดมาก็หากสิกินผักกรอบ
สองมันฝรั่งพี่น้องซิมไปแล้ว สาม หมากมี่พี่น้อง กรอบ
อยากลองกล้วยนะ
สี่พี่น้องมะกล้วย
ข้อยคิดว่ามะกล้วยมันสิเหนียวสุดกว่าหมู่เด้
อันนี้แครอท แครอทของรวม
กรอบบ่
แซ่บ
อ้าว
มันหมากอีหยังของเดือน
บ่ฮู้คือกัน แตงบ่
แตง
แตงเฮ้ย
แม่นจะมาแตง
แตง
หมากอีหยังพี่น้องเลย แซ่บ
แตง
อันนี้
มันลูกกินโลด
เฮาก็ได้หาเนาะ
ครั้งแรกในชีวิตเด้อ จะได้กินนั่น
หาแม่นบ่
เออ ยังผลไม้อบกรอบบ่เขาเอิ้น เฮาก็บ่ฮู้พี่น้อง
แม่บอกว่าเก้าชนิด
<laughs> แล้ว
มักถั่ว โอ้
กินน้ำบักถั่วนะ กินน้ำ
มักถั่วพี่น้อง
แบบเดียวกันเป๊ะบ่นี่นะเฮ้ย
กินบักถั่วดิ
ใช่ว่ามีเก้าชนิด คือมีแต่ห้าชนิด
ถั่วดิ
หรือว่าอันนี้
บักถั่ว
นี่คือหมากม่วงแม่นอยู่ หรือหมากกะทัน
บักถั่ว
บ่ครบ บ่ครบเก้าชนิด อย่ากรอบกรอบมารีบพี่น้อง
เอ้ยไอ้นี่
นี่แหละ จะหมักยังเหลือ
มาอื้อเอ้ย
มาเออ
อืม
มันจีนามีหมักอึแน่ แซ่บที่สุดคืออันนี้
อืม
หมักมี่
อืมเพราะเขาหมักอยู่แล้ว
แบบนี้บออันนะ
แซ่บพี่น้องเอ้ย
อืมคือว่าผ่านอยู่เนาะ
เชื่อผ่าน
ความหวานความหอมก็ยังอยู่พี่น้องเอ้ย เพิ่มเข้ามาก็คือความกรอบ มันสิเป็นแบบ สำหรับเฮานี่แปลกใหม่นะเพราะว่าเฮาเคยกินครั้งแรกเนาะ
นี่มันแหละมันแหละมันม่วง
อืม
อันนี้เป็นแครอท
เขาเจ้าก็เฮ็ดไปทั่วทีปทั่วแดนเนาะ
ก่อนอื่นเบิร์ดกับพี่น้องเลย น้องเล่าจะบอกให้ฟัง ครั้งแรกในชีวิต ลองสั่ง เห็นมันขึ้นหนาฟีดแห้งใน TikTok นะ
อย่าไปหาลองเด้อบัดนี้
เป็นหยัง มันก็แซ่บนะ
<laughs> เสียเงิน <laughs>
บอกพี่น้องเลย ตอนเขาสั่งมา เพอว่าซื้อหนึ่งแถมหนึ่งมัน ร้อยแล้วก็
เริ่มเจาะ
165 บาท มันมาส่งมันก็ว่า45 บาท
49
49 บาท คนมาส่งมันไม่ส่งน้ำห้าวพี่น้องเลย มาส่งอยู่ร้านเจ๊ เจ๊โทรให้มาไปเอา มาถั่ว มีแต่ใน
อืมแม่นติในก็ยังกรอบบ่ในก็ ป๊าดแม่นแต่ในก็กรอบ
อันไหนจะเป็นหมูกล้วยซุปเด้อ
อิหยังใส่ยาวๆนี่
หวานเนาะ มันฝรั่ง ก็เงินอย่าอันอะไรสั่นนะ ผ่านอยู่พี่น้องเลย
ถือว่าโอเคเนาะ
แม่น
อันนี้เฮามา บ่เคยสั่งจักเทื่อมาถ่ายให้เบิ่งพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
อยากกินตะเฮงน่ะ
อันนี้ อันนี้
นี่ มาอึ
กินแน่หวัดอูน่ะ
ไม่เรื่องจะว่าฟังพี่น้องเลย จากที่อัน มีอันผู้ใหญ่ใจดี
เฮ้ย อืมเอาละ
ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นฝากของมาให้เนาะ
แม่น
ก็มีอัน เฟซหนึ่งพี่น้องเลย เอาหูผ้าขึ้น เพิ่นทักมาถาม เรื่องที่อยู่ ว่าพระนั้น อยู่จังหวัดใดอยู่วัดใด เพิ่นขอเฟซนำเฮา ว่าอยากไปขออันความช่วยเหลือ
โอ้ย นี่ อันนี้
ไปขอความช่วยเหลือให้อันคนทุกข์ยาก แต่ว่า
บัตร
แม่น้องเดือนก็บ่สะดวกให้เนาะ
บ่กล้าว่าซั่นซะ
บ่กล้าให้ เพราะว่าเพิ่นเอ็นดูเฮาพี่น้องเอ้ย เฮาก็บ่ฮู้ว่าผู้ที่มาขอความช่วยเหลือก็จริงหรือปลอมนะพ่อน้องเดือน เฮาก็ย้านเพิ่นว่า
โอ้ย บัตรตู้ไอ้
ถ้าว่าจริงนี่ก็นั่นอยู่ดอก เฮาบ่ฮู้ว่าจักส่ำใดเนาะ ว่าง่ายเฮาบ่ฮู้
แล้วก็สำหรับ FC ทุกท่านเนาะ ที่เบิ่ง ที่ซัพพอร์ตแม่น้องเดือน ด้านอัน <coughs> การเบิ่งคลิป บ่ข้ามโฆษณาเนาะพ่อน้องเดือน
แม่น
เบิ่งเป็นกำลังใจแม่น้องเดือนตลอดมาก็ขอขอบคุณขอบคุณ FC ทุกท่านที่เมตตาแม่น้องเดือน แล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีหลายๆท่านที่เอ็นดูแม่น้องเดือน ทักมาให้กำลังใจแม่น้องเดือน เป็นห่วงเป็นใยแม่น้องเดือน แม่น้องเดือนก็ดีใจมาอยู่ต่างบ้านต่างเมืองเนาะพ่อน้องเดือน มาหาเงินหาคำ มาต่างบ้านต่างเมือง มาอยู่ประเทศเพิ่นพี่น้องเอ้ย ก็มี FC อันประเทศไทยหลายๆท่านเป็นห่วงเป็นใย ทักมาให้กำลังใจก็หลายท่าน แม่น้องเดือนก็ดีใจพี่น้องเอ้ย
พ้อกันคลิปหน้าเนาะ
แม่น มันกรอบ
กรอบแฮง
น้ำซุป
พ้อกันโอกาสหน้าพี่น้องเอ้ย ว่าสิน้องเดือนสิสั่งหยังอีก
บ่สั่งแล้ว
<laughs>
แต่ว่าแซ่บอยู่
กราบสบายดีพี่น้อง
หวานแฮงอันนี้พวงเดือน
หวานนะว่ะ สบายดีป้าลุงแน่น้องด้า
สวัสดีป้าลุงก่อนลูก
แต่ป้าที่ว่าดู